สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งกุ้งครับ หลายขนาดเลยครับพุ่น พุ่นครับพี่น้อง กุ้งฝอยครับ กุ้งธรรมชาติครับพุ่น พุ่นครับพี่น้อง เต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับ กุ้งเขื่อนรัชโยธรนะครับ ตำตอไม้ เพิ่นไปดักมาเพิ่นก็น่าจะเอามาปล่อยไว้ในนี่ครับ นี่ครับ หลายโพดครับ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่น แตกสวดๆเลยครับพี่น้อง ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อครับพี่น้อง